ครับบัณฑิตวิชา
มันอีกแมตช์หนึ่ง นะครับ
หมายเลขสิบ
เราจะ kick off แล้วนะครับแฟนที่อยู
เก้ารัฐพล หมายเลขสี่เดชาวัฒน์
่ ด้านนอกนะครับรายรอบสนามก็เรียนเชิญนะเข้าได้เลยนะครับเข้ามาได้เลย
หมายเลขสามโจนาธาน หมายเลขสามสิบเอ็ดณัฐดนัย
วันนี้ก็ได้มี
หมายเลขสิบเจ็ด
โรงเรียนจากหลายๆโรงเรียน
กิติชัย หมายเลขหก
นะครับหนองโนประชาสรรค์แล้วก็อีกหลายโรงเรียนครับเข้ามา
นนทวัฒน์ หมายเลขสิบสุรชัย
เกมการแข่งขันด้วยวันนี้ครับ
หมายเลขยี่สิบ
วันนี้ก็ม
บุญญาโชติ
ีเอ็ม โอ ยู กับ
และหมายเลขสามสิบ
ขอนแก่นเอฟ ซีหลายโรงเรียน
ครับใช่
เก้า
ไม่ว่าเป็นหนอง
ครับ
ขออภัยครับเก้าสิบห้า
โนประชาสรรค์
จูดิวาน
เทพศิรินทร์
ครับ
แล้วก็โรงเรียนเทศบาลบ้านพลพันธ์
ส่วนทีมขอนแก่นมอ
ครับผม
เป็นต้นนะครับ
ดินแดงนะครับ
ก็เป็นมีห้องบอลนะครับห้องคิดบอลก็นำเด็กมาดูนะครับเพื่อพัฒนาต่อไปนะครับผม
ผู้รักษาประตูหมายเลขสิบเอ็ด ณภัทระ หมายเลขยี่สิบเอ็ดอนันตศักดิ์หมายเลขสามสิบห้า ปัญญวัฒน์หมายเลขสิบหกโอภาสหมายเลขสี่สิบรัชชานนท์หมายเลขสี่สิบสี่ธนสิทธิ์หมายเลขสองณภัทรทัศน์ หมายเลขแปดสิบวรฤทธิ์หมายเลขหก คุณากร หมายเลขยี่สิบเก้าธนพลและหมายเลขเก้าสิบแปดเจษฎากร เริ่มทำการแข่งขันนะครับ
ขอนแก่น เอฟ ซี
เมงครับเสาแรกก็ได้เสาไกลก็ได้นะครับ ปั่นเข้าไปก็ตรงนี้เสาสองโอ้โหมงครับเข้าประตูไปแล้วครับโอ้โหเจ้าโอภาสหรือเปล่าครับเจ้าโอภาส โอ้ ลูกไปโดน นักแข้งของเจ้าโอภาสทะลักเข้าประตูไป หมอดีแดงขึ้นนำมาเป็น หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ผู้ทำประตูให้กับขอนแก่นมอดินแดงฟุตบอลคลับผู้เล่นหมายเลขสิบหกโอภาสราโช
สวัสดีอยู่ที่บอลครับเปิดลึกเข้ามา แฝงนิดเดียวเปิดโอภาสนะครับลูกนี้ธนพลศรีทองโอ้โหลูกนี้ได้ประตูครับธนพลศรีทอง โอ้โหนี่แหละครับ โดยมารยาทนะครับธนพลศรีทองไม่ออกอาการนะครับเพราะว่าตัวเองก็เคยเล่นอยู่ขอนแก่นเอฟซี
ผู้ที่ทำประตูให้กับขอนแก่นมอดินแดงฟุตบอลคลับ ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเก้าธนพลศรีทอง
ลูกออกไปจะเป็นลูกเตะจากเซนเตอร์แบ็ก ผู้ตัดสินดูเวลาแล้วนะครับ เตะยาวขึ้นมาผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาในครึ่งเวลาหลังนะครับในการแข่งขันฟุตบอลกองสลากพลัสนะครับสองพัน
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ
ยี่สิบสอง กับ สองพันยี่สิบสามนะครับระหว่าง
มอดินแดงฟุตบอลคลับก็เอาชนะเดชพินิจขอนแก่นเอฟซีด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ
ขอนแก่นเอฟซีกับขอนแก่นมอดิแดง ก็ปรากฏว่า ขอนแก่น เอฟซี
ก็แม่บอลก็สนุกนะครับนะครับ
แพ้ขอนแก่นมอดิแดงไป
แพ้ชนะนี่ก็คือเกมกีฬา
ศูนย์ประตูต่อสองนะครับนะยังไงก็
นะครับเราค่อยมาว่ากันแมตช์ต่อไปนะครับ
ขอขอบพระคุณ
แต่ต่อไปก็วันที่สองพฤศจิกายนนะครับฟุตบอลช้างเอฟเอครับนะครับที่สนามกีฬาห้าสิบปีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ท่าน ผู้มีเกียรติท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโอกาสหน้า พบกันใหม่สำหรับวันนี้ ทีมงานถ่ายทอดสดของขอนแก่น
ครับ
เอฟ ซี
ก็บ่ายสามนะครับบ่าย
กับผมตะฤทธิชัย
บ่ายสาม
สาม
นะครับขอ
นะครับ
ฉะนั้นถ้าไปเชียร์ไปชมก็ไปสัก
ขอบพระคุณอย่างสูงโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ไปเร็วหน่อยนะครับไปเร็วหน่อย